ต่อให้สามเกมว่า
นะธรรมดาครับ
เจอ RUOK แล้วยอมหรือเปล่า
ใช่จริงพี่เจอ RUOK แล้วน่าจะยอม
ธรรมดาครับธรรมดา ธรรมดาครับ
น่าจะยอมนะ ดูจากทรงอะ นะครับแล้วจังหวะนี้ RUOK วิ่งใส่ไปแล้วครับ วิ่งปุ๊บลูกซอง ชิวๆเลยรักกันชิวๆเลยรักกัน
ปิด ปิด
ห้าสิบดาวห้าสิบดาว
อาร์ ยูเค
เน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 
RUOK แบกชิวเลยรักกัน
สวยครับ
โอ้เกมแรกด้วยนะพี่กลับมา
ธรรมดาครับแบกตุเกมแล้ว
เล่นยากจัดเลย
อืม คูเปอร์
เดี๋ยว
กรูเปอร์
ตึงไว้เนี่ยพี่
เกมนี้เล่น อืมไม่รู้ดิ ธรรมดานะเกมนี้ กดปุ๊บเจอปั๊บเลย
เอ้ยแล้วเขามายืนเฉยกันทำไมวะน่ะ
เอ้ามันยืนบื้ออะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มันจะต่อให้เป้า
กลัว ต่อให้สามเกียร์เปล่า
หรือหรือว่าเห็นชื่อ RUOK แล้วแบบยอมเลยปะ น่าจะมีส่วนนะผมว่า
ต่อให้สามเกมว่าเป้า ต่อให้สามเกมว่า
นะธรรมดาครับ
เจอ RUOK แล้วยอมหรือเปล่า
ใช่จริงพี่เจอ RUOK แล้วน่าจะยอม
ธรรมดาครับธรรมดา ธรรมดาครับ
น่าจะยอมนะ ดูจากทรงอ่ะ
มือไม้สั่นอ่ะเจอ RUOK
<laughs> มีส่วนนะพี่มือไม้น่าจะสั่นอ่ะ
ใช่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 มือไม้น่าจะสั่น
ตามนั้นครับ อืม
ออกขวาดีกว่า
โอ้โห ข้างหน้ามีตัวตรงกลางเลยเนี่ยเนี่ยบูเนี่ย
ไหนพี่อ๋อนี่ไง ล้มหนึ่ง
ออนไปไหนอะ
นั่นตรงกลางล้มหนึ่งแล้ว
สวย
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่า
เดินข้ามบนยิง
เจ็บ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 กำลังขึ้นไปกำลังไปใต้ตัวหนึ่ง
ที่มันโถมผม โถมผม
ครับ
มันจะชุบผม
อ้อมหลังอยู่
โอ้
อืม
เอ้าหมดแล้วเหรอ
พันตัว
ก็ชิล ไวเกินนะ
ชิวแบบเวอร์อะ
มือไม้
ไวเกินนะ
ยูเคไป
ต่อให้เขาหน่อยก็ได้พี่
ปิดตาเล่นอยู่เนี่ยโอ้ยพยายามแล้วเนี่ย
เคดิกู
พยายาม
โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
ดาวสอง
จะตายน่ะ
โอเคไม่ต้องทำอะไรเลยโอเคจริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย
เดินชิวก็เดินเล่นเนี่ย
ใช่พี่เดินชิวแล้วพี่ผมอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยขนาด RUOK ปิดตาเล่นนะเนี่ยพี่
เออ
ตามนั้นครับ
เล่นเล่นกับเท้าปะเนี่ย บางทีก็ชิวเกินโอ้ย
เจ็บเจ็บมาก
โอ้ยยิงไม่โดนเลย เฮ้ยขวา
เหี้ยใครวะ
เฮ้ย
ทำดีที่สุดแล้ว
ต้อง ต้องศพโคตัวนึง
แตก
สวย
ข้างหน้าเลยพี่โก้หน้าเลยหน้าเลยใครอย่างบ้านเขียว
โอ้ย นะครับแล้วจังหวะนี้ RUOK วิ่งใส่ไปแล้วครับ วิ่งปุ๊บลูกซอง เบ้งโอ้โห
เอานึกว่าอยู่บ้านเขียว ไอ้มีอยู่แปดลูกอะกล่อง เก็บมาโคตรเยอะอะ แต่น่าชิวอยู่
เออ
หมอโคตรไวเลย
นี่
หมออย่างไวเลย หมอผมโคตรไวเลย ชิวจัดชิวจัด เฮ้ยผมห้าสิบสองดาวละ
อะไรวะ ตายหนึ่งโอ้ย โอ้ย
เอาแบบเกมไวได้พี่เกมนี้แบบปุ๊บปุ๊บเลยอะ
วิ่งสี่อะเชิงแข่งโปรเนี่ยวิ่งสี่เนี่ย ได้อยู่เนี่ย
ได้พี่
โมโคขึ้นปุ๊บยิงเลยอะยิงเลยอะมาดิ แข่ง
พี่เอามาเหรอ
ซ้ายซ้าย นี่เนี่ยเนี่ยซ้ายซ้ายเข้าดิ
โอ้โห ผมว่าใครกดเจอเรานี่น่าจะมีหวั่นนะพี่แบบหวั่นจริงๆนะ
หมดแล้วเหรอ
<laughs>
มือมัน ก็
อะไรนะพี่มัน
สั่น ตัวสั่นนะเจอ RUOK ไปอ่ะ
จริงจริงจริง
ธรรมดา ระเบิดหนึ่งลูกไป
เอ๊ะ
ซ้ายขวาขวา ขวาหนึ่ง ดาวแล้วหนึ่ง
โอ้นะยึด
ดาวสอง
ไม่
โอ้โหไปไม่ต้องทำอะไรละ เดินตามชิว
กราบสวัสดีชาว FREEFIRE ชาวฟีฟ่าชาวโคต้าชาวเฟบีชาวพอแบงค์ชาวเอฟซีด้วยนะครับผมทุกคนทุกท่านก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม
แต่นี้เขาเป็นอะไรวะ บูถามนี่ไหวปะ
พี่กายไหวปะพี่โก้ถาม เงียบ
เล่นแบบวิ่งเชิงลุกอ่ะเนี่ยเนี่ยมา วิ่งตรงเลยมาใช่ไหมชอบวิ่งอ้อมด้วยวะชอบอ้อมหลังอ้อม
ใช่
ตลอดเลย
โอ้โหได้แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนได้ไงวะ
นี่
อ๋อยิงหัว หนึ่ง
ข้างบนมีตัวหนึ่งฟัง บนมีตัวละ เอาไม่
จะตายแล้วอีกตัวมันก็เจ็บอ่ะ
ตัวท้ายตัวท้ายโดดโดดโดด
ดูเหรอ
มันชุบมันชุบ
ไม่ต้องทำอะไรเลยโอ้
โอ้โห เยอะจัดเลยอ่ะ
เนี่ยเอาปืนรูดละลูกซองเดินยัดอย่างเดียวละ
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาฝากย้ำว่าฟรีฟังดีๆนะทุกคนนะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับแล้วมันจะพาน้องๆทุกคนนะมาหน้าแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับทุกคนนะนี่กดครับตรงที่หมายเลขโทรศัพท์นะทุกคนแล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ของน้องๆเองนะครับใส่ลงไปเลยพร้อมกับรหัสผ่านครับรหัสผ่านก็อะไรก็ได้ที่น้องๆอยากตั้งเลยนะครับส่วนรหัสด้านล่างตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันครับกดสร้างบัญชีใหม่ได้เลยนะครับ เราจะเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันแบบนี้ครับตรงนี้คือหน้าแอปพลิเคชันของเขาแล้วนะครับนี่จะมีเกมให้เล่นทายสูงต่ำด้วยมีวงล้อมหาโชคด้วยนะครับโชคมหาลาภอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันหาเงินยังไงครับทุกคนครับน้องๆเห็นด้านล่างตรงนี้ไหมครับมันจะมีหน้าแรกสมาชิกภารกิจบันทึกเกี่ยวกับฉันใช่ไหมครับกดมาที่หน้าภารกิจเลยครับตรงนี้น้องๆจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันจะมีภารกิจรูป YouTube เนี่ยให้เราเนี่ยสามารถเลือกกดรับได้เห็นใช่ไหมครับแล้วมันจะมี วี ไอ พี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ด้านบนนะครับหมายความว่าแล้วแต่ทุกคนเนี่ยจะสมัครสมาชิกเป็น วี ไอ พี ไหนแต่ถ้าน้องๆเป็นสายฟรีเว้ย วี ไอ พี ศูนย์ ก็หาเงินได้น้องๆเห็น quest แรกไหมครับ ไลน์ or Facebook ถ้าเรา add ไลน์ไปหรือว่าแชร์ลง Facebook นะครับเราจะได้สามสิบห้าบาทตรงนี้เรากดรับภารกิจเลยครับนี่แล้วมันจะให้เรา add ไลน์ไปที่ ยู ทู Service นะครับเราก็กดเพิ่มเพื่อนไปได้เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกดรับภารกิจอื่นๆกันดูนะครับซึ่งตอนนี้พี่ได้สมัคร วี ไอ พี สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็จะกดไปหน้า วี ไอ พี สอง นะครับพอพี่กดมาหน้า วี ไอ พี สอง ใช่ไหมครับพี่ก็จะกดปุ่มกดรับตรงนี้เลยกดลองกดไปสักสอง สาม สี่ ห้าอันเลยก็ได้นะครับนี่ฮะกดอันที่สองที่สามไปเลยครับ หลังจากนั้นครับทุกคนง่ายๆเลยครับให้เรากดมาที่หน้าบันทึกครับพอกดมาที่หน้าบันทึกปุ๊บเราจะเห็นคำว่าเปิดลิงก์วิดีโอใช่ไหมครับเยอะๆตรงนี้เลยเพราะว่ามันคือ quest หนึ่งไงเราก็กดไปที่เปิดลิงก์วิดีโอได้เลยครับ นี่มันก็จะหมุนติ้ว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 พาเราเข้ามาที่หน้า YouTube นะครับทุกคนนะพอเราล็อกอินบัญชีเสร็จเรียบร้อยครับก็จะเห็นวิดีโอของใครก็ไม่รู้แหละเด้งขึ้นมาเราก็แค่กดไลค์ครับแล้วก็กดติดตามทำง่ายๆแค่สองอย่างนี้ครับแล้วก็กดแคปหน้าจอได้เลยนะครับแชะแบบนี้สวยๆนี่แล้วหลังจากนั้นครับให้เรากดย้อนกลับครับไปที่หน้าแอป ยู ทู ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะตรงนี้ครับแล้วเราจะเห็นคำว่าบันทึกให้กดตรงบันทึกอีกทีนึงแล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกนะฮะแล้วบอกว่าอัปโหลดรูปภาพใช่ไหมครับก็ให้เลือกรูปภาพที่เราไปแคปมาเมื่อสักครู่นี้ลงมาเลยครับแล้วอัปโหลดภาพหน้าจอไปเลยครับผมเพียงเท่านี้ครับระบบก็จะทำงานตรวจสอบครับว่าน้องๆได้ไปกดไลค์กดติดตามจริงหรือเปล่าตอนนี้ quest ของพี่กำลังตรวจสอบอยู่คือแปดบาทเห็นใช่ไหมครับนี่ฮะเพียงเท่านี้ครับสำเร็จแล้วแปดบาทเดี๋ยวเราไปหน้าเกี่ยวกับฉันยอดเงินคงเหลือของพี่คือแปดบาทนั่นก็คือพี่ทำ quest ผ่านไปแล้วหนึ่ง quest ครับพี่ได้มาแล้วแปดบาทครับหนึ่ง quest เท่านั้นครับง่ายๆเองนะทุกคนนะหลังจากนั้นครับให้เรากดไปที่ปุ่มตั้งค่าตรงนี้เลยครับเราจะเห็นหัวข้อหมายเลขบัตรใช่ไหมครับกดเข้ามาเลยครับหลังจากนั้นให้เลือกบัญชีธนาคารครับทุกคนครับของพี่เป็นกสิกรนะครับแล้วให้เราใส่หมายเลขบัญชีธนาคารด้านบนครับหลังจากใส่เสร็จนะข้างล่างครับอย่าลืมใส่ชื่อและนามสกุลของเราให้ถูกต้องด้วยและกดบันทึกได้เลยครับ แต่เท่านี้ยังไม่พอครับเราต้องมีรหัสถอนเงินด้วยนะเพื่อที่เวลาเราถอนเงินเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับผมกดไปที่รหัสถอนนะครับหลังจากนั้นครับให้ใส่รหัสผ่านของเรานะครับแล้วด้านล่างเป็นรหัสถอนเงินนะครับสำคัญนะฮะจำให้ดีนะครับทุกคนนะหลังจากใส่รหัสทั้งสองเสร็จปุ๊บก็กดบันทึกการตั้งค่าได้เลยครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูครับว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่าง วี ไอ พี ศูนย์ถึง วี ไอ พี สาม นะครับทุกคนตอนนี้พี่เป็น วี ไอ พี สอง นะครับทุกคนเห็นไหมเขาจะเขียนว่าจำนวนภารกิจทุกวันคือ ยี่สิบห้า รอบต่อวันนะครับสามารถใช้งานได้ เก้าสิบ วันนั่นก็คือ สาม เดือนนั่นเองพี่สมัคร วี ไอ พี เนี่ยพี่เป็นสมาชิกได้ สาม เดือนนะครับพี่สมัครไป สี่พันห้าร้อย บาทครับ วี ไอ พี สอง ค่าตอบแทนภารกิจ แปด บาทนั่นหมายความว่าพี่ทำภารกิจละ แปด บาท ยี่สิบห้า ครั้งพี่จะได้วันละ สองร้อย บาทเลยนะครับทุกคน หนึ่ง เดือนพี่จะได้ หกพัน บาทเลยเว้ยได้กำไรเลยนะแค่เดือนเดียวแล้วอันนี้มันได้ตั้ง สาม เดือนเลยอ่ะทุกคนโอ้โหโคตรดีส่วน วี ไอ พี สาม ครับสมัคร เก้าพัน บาททำภารกิจได้ทุกวันนะวันละ ห้าสิบ ครั้งครับค่าตอบแทนภารกิจครั้งละ แปด บาทจะได้รายได้แต่ละวันเนี่ยคือ สี่ร้อย บาทหรือ หนึ่ง เดือนคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทโอ้โหกำไรไป สามพัน แล้วอ่ะเดือนเดียวเองอ่ะครับทุกคนมันจะสบายอะไรขนาดนั้นแค่กดไลค์ YouTube นะทุกคนนะแต่ถ้าทุกคนยังอยากได้รายได้เพิ่มอีกนะครับมาที่หน้าเกี่ยวกับชั้นตรงนี้ครับทุกคนเห็นตรงหัวข้อที่เขียนว่าเชิญชวนเพื่อนไหมครับนี่เลยครับกดเข้ามาแล้วน้องๆจะเห็น คิว อาร์ code เราสามารถกด Save Picture ได้เลยครับแล้วสามารถเอารูปนะไปส่งให้เพื่อนๆได้เลยครับว่าเราชวนเพื่อนมาเราก็ได้ค่าส่วนแบ่งจากเพื่อนที่เราชวนมาเพื่อนที่มาทำเพื่อนก็ได้เงินจาก quest ที่ทำด้วยโอ้โหมันดีขนาดนี้จะหาที่ไหนได้นะครับแอปพลิเคชันโคตรเจ๋งโคตรดีขนาดนี้เว็บ ยู ทู ไอ ดี นะครับทุกคนอย่าลืมโหลดนะครับอยู่ใต้ description ของพี่แล้วกดเข้าไปสมัครครับทำฟรีก็ได้ไม่เสียเงินก็ได้ฝากคลิปไว้ด้วยครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับ let's go
ก็เล่น เอ เค กัน โหไม่มี skin โหเองแปด เอ้ยมันเล่นซ้ายอ่ะ ซ้ายเต็มเลย
พี่มาน
เอาเฮ้ย
โอ้ซ้ายเต็มเลยนี่หว่า
เฮ้ยโดนกดตัว โอ้โหสับผิดปืนเนี่ย
นี่พี่
ก็ ก็
เรื่องมันกดตัวค้างเลยอ่ะ จะตายหายอยู่แล้วหลังมีตัวนะเออนั่นแหละตรงไอ้ขาวอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ขาว จะตายหายแล้วแม่งสับไอ้บอตายเลย ปืนด้วย ตรงนี้เลย นี่ไงเสื้อดำ สอง สอง
โอ้ดูปืนดิดูปืนดิโอ้ดูลากไม่โดนเลยปืนโอ้
แล้วมันกด
โอ้ยโอ้ย คือเลยวะ
หนึ่ง
เจ็ดโอ้เอ้าไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่หว่า
เจอสแนป
กูเคยนึงกับมัน
เจอสแนปเจอผมสแนป
ได้ได้
ปืนกู automatic ยิงแสกหน้าเขาเป้ามึงเต็มดีกระโดดงางฟาดด่ากู feel เลยเกนจิไอพวกอิจฉากูตบไปตามบีกระโดดหลบกระสุน skill กูเต็มสิบมึงไม่ต้องร้องพวกน้องไม่ต้องหลีก พี เอส เดินมาพวกน้องไม่ต้องกรีดมาคงไม่ต้องร้องกูยิงคมไม่ต้องหลีกคุยช็อตยิงผ่านสนามตัวกระจอกจะมาเที่ยวมันไม่มีมาตรฐาน skill play พี เอส พวกกูมันยากจะขวางมึงไม่มีวาสนามันก็จะยากจะถามถ้ามึงอยากเจอมึงก็ลองดู พี เอส กูบังอาจให้มึงตามดูยิงกันอย่างคมให้มึงดูกู